คำชมที่ถูกวิธีกับคำชมที่ทำร้ายลูก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุยกันเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่จริง ๆ มีผลลึกซึ้งต่อการเติบโตของลูกมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือคำชม ใช่แล้วครับคำชม ฟังดูเป็นเรื่องดีนะ ใคร ๆ ก็อยากได้คำชม แต่รู้ไหมครับว่าคำชมบางแบบก็อาจกลายเป็นดาบสองคมทำให้ลูกกดดัน สูญเสียความมั่นใจ หรือโตมาแล้วกลายเป็นคนที่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลา โดยไม่รู้คุณค่าที่แท้จริงของตัวเองเลยทำไมคำชมถึงสำคัญ จากมุมมองทางจิตวิทยาพัฒนาการเด็ก เด็กๆ ต้องการการยอมรับจากพ่อแม่มากที่สุดในช่วงวัยเด็ก โดยเฉพาะคำพูดที่ออกมาจากปากพ่อแม่ มันจะกลายเป็นเสียงในหัวของลูกไปอีกนาน เช่น ถ้าเราบอกว่าหนูเก่งมาก หรือหนูขี้เกียจจัง คำพูดนั้นๆ จะกลายเป็นความเชื่อที่ติดอยู่ในตัวลูก นักจิตวิทยาแคโรลดูเวกผู้ศึกษาเรื่อง growth mindset เคยบอกไว้ว่าคำชมที่มุ่งไปที่ความพยายาม จะช่วยทำให้เด็กเชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้ ต่างจากคำชมที่มุ่งไปที่ความฉลาดหรือพรสวรรค์ ซึ่งอาจทำให้เด็กรู้สึกว่า ถ้าเขาล้มเหลว ก็แปลว่าเขาไม่เก่งจริงอย่างที่เคยถูกชมคำชมที่ทำร้ายลูกโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งเราคิดว่าเราชมแล้วลูกจะมีกำลังใจ แต่จริง ๆ มันอาจสร้างผลเสียระยะยาว เช่น เก่งที่สุดเลย ฟังดูดีนะครับ แต่ถ้าลูกทำพลาดขึ้นมา เขาอาจรู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่า เพราะไม่สามารถเก่งที่สุดได้ตลอดเวลา ลูกฉลาดจัง เด็กบางคนเลยไม่กล้าลองสิ่งใหม่ เพราะกลัวว่าถ้าทำพลาดจะไม่ดูฉลาดเหมือนที่เคยถูกชม สวยจังหล่อจัง ถ้าเราชมแต่เรื่องรูปร่างหน้าตา ลูกอาจโตมาโดยยึดติดกับการได้รับการยอมรับจากภายนอกมากเกินไป ดีมาก ถ้าได้คะแนนเต็มอีกจะให้รางวัลใหญ่เลย แบบนี้กลายเป็นการผูกคำชมเข้ากับเงื่อนไขทำให้ลูกเรียนหรือทำดีเพราะหวังรางวัล ไม่ใช่เพราะคุณค่าของการเรียนรู้จริง ๆ คำชมที่ถูกวิธีและช่วยสร้างลูกให้มั่นใจ ทีนี้ลองมาดูกันครับว่าคำชมแบบไหนที่มีพลังบวกและช่วยสร้าง growth mindset ให้ลูกได้จริง ชมที่ความพยายาม ไม่ใช่ผลลัพธ์ ตัวอย่างเช่น พ่อเห็นว่าหนูตั้งใจอ่านหนังสือมากเลยนะ แบบนี้ลูกจะเข้าใจว่าความพยายามมีค่าไม่ใช่แค่ผลสอบ ชมกระบวนการคิด เช่น ลูกหาวิธีแก้โจทย์นี้ได้ด้วยตัวเอง เก่งมากเลยที่ลองหลายวิธีจนเจอคำตอบ เด็กจะภูมิใจที่เขาคิดหาทางออก ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่ถูกหรือผิด ชมพฤติกรรมที่สะท้อนคุณค่า เช่น หนูแบ่งขนมให้น้องใจดีมากเลย เด็กจะเรียนรู้ว่าการเป็นคนที่มีน้ำใจคือสิ่งที่มีคุณค่า ชมแบบเจาะจงและจริงใจ แทนที่จะบอกแค่เก่งจัง ลองพูดว่า พ่อชอบที่หนูเขียนเรียงความแล้วใส่ความคิดของตัวเองลงไป เด็กจะรู้ว่าเรามองเห็นความตั้งใจของเขาจริง ๆ ตัวอย่างสถานการณ์จริง ผมเล่าให้ฟังครับ สมมุติว่าลูกได้ที่หนึ่งของห้อง ถ้าเราพูดว่า ลูกสุดยอดเลย เก่งที่สุดในห้อง สิ่งที่ลูกอาจตีความคือ พ่อแม่รักฉันเพราะฉันได้ที่หนึ่ง แต่ถ้าครั้งหน้าลูกได้ที่ห้าเขาอาจรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความรักอีกแล้ว แต่ถ้าเราพูดว่า พ่อภูมิใจที่หนูตั้งใจอ่านหนังสือทุกวันจนสอบได้ดี แบบนี้ลูกจะรู้ว่ามูลค่าของเขาไม่ได้อยู่ที่ที่หนึ่งแต่อยู่ที่ความพยายาม ซึ่งมันสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากคำชมผิดๆ เด็กที่ได้รับคำชมแบบผิดๆบ่อยๆ อาจเจอปัญหาเหล่านี้ครับ กลัวความล้มเหลว เพราะไม่อยากเสียภาพลักษณ์ที่ถูกชมว่าเก่ง ขาดแรงจูงใจภายใน ทำสิ่งต่างๆ แค่เพื่อรางวัลหรือคำชม ขาดความมั่นใจจริงๆ เวลาล้มเหลวจะรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับความรัก ติดการยอมรับจากภายนอก ไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง วิธีแก้และแนวทางสำหรับพ่อแม่ หนึ่ง. ปรับโฟกัสจากผลลัพธ์ไปที่กระบวนการ ลองสังเกตความพยายามของลูกมากขึ้น เช่น การฝึกซ้อม การไม่ยอมแพ้ สอง. ใช้คำพูดที่เฉพาะเจาะจง แทนที่จะชมกว้างๆ ลองบอกสิ่งที่เราประทับใจในรายละเอียด สาม. สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยต่อความล้มเหลว เวลาลูกพลาด ให้บอกว่าพ่อรู้ว่าลูกพยายามแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองใหม่ สี่. เสริมคำชมด้วยการกอด การอยู่ข้างๆ เด็กไม่ได้ต้องการคำพูดอย่างเดียว แต่ต้องการความรู้สึกว่ามีคนเชื่อมั่นในเขาจริงๆ สรุป คำชมไม่ใช่เรื่องเล็กครับ มันเหมือนการปลูกเมล็ดลงไปในใจลูก ถ้าเราเลือกคำที่ถูกต้อง เมล็ดนั้นจะเติบโตเป็นความมั่นใจที่แข็งแรง แต่ถ้าเราเผลอใช้คำชมที่ผิดๆ เมล็ดนั้นอาจกลายเป็นเงื่อนไข กดดัน และทำให้ลูกไม่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ดังนั้นอย่าลืมครับว่าคำชมที่ถูกวิธีคือคำชมที่ทำให้ลูกเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่แค่คำพูดที่ทำให้เขาดีใจชั่วคราว Minus First List Science of Happiness by Professor Laurie Santos แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ เวลาชมลูกมักใช้คำว่าอะไรบ้างครับ ลองแชร์ในคอมเมนต์กันดูนะครับเผื่อเป็นไอเดียให้พ่อแม่คนอื่นๆด้วย minus one ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ